ถึงบ่มีเงินทองของหักเป็นแสนเป็นล้านบ่ได้จัดงานโต๊ะจีนใหญ่โต
ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ก็ลงเครื่องเสียงงานบวชเนาะนะครับ งานบวชญาติ ก็เป็นเครื่องใช้นะครับในงานนะครับ จอดนะครับ เปิดนะครับ ผมนะเป็นเครื่องอำนวยการเนาะนะครับ ขยายผมก็จะใช้สองอ่าหนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัวนะครับ ข้างหนึ่งขับเบสแปดดอก อีกข้างหนึ่งขับกลางสามดอกเนาะนะครับ ผมนะ ไมค์ผมใช้ ไมโครเทค เก้าเก้า ดี นะครับผมนะ แล้วก็ใช้ pre cross นะครับ ใช้ pre cross แยก sub หนึ่งตัวนะครับ นะใช้ pre cross แยก sub หนึ่งตัวก็ วันนี้ก็ติดไฟส่องสว่างด้วยนะครับ มีไฟหลักอยู่ หกต้นนะครับ มีไฟหลักอยู่หกต้น นะครับ ก็ จะเห็นนะครับ power amp นะครับหนึ่งเครื่องนะครับ ข้างหนึ่งขับเบสแปดดอก ข้างหนึ่งขับกลางสิบสองนิ้ว รวมแหลมด้วยเป็นหกดอกนะครับนะรวมแหลมด้วยนะ แหลมสามกลางสามนะครับ อ่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะ ก็ใช้ไม่เยอะนะครับ ก็เน้นหน้างานนะครับ เสียงกลางก็เอามานะครับแค่สามดอก ปกติผมจะขึ้นเสียงกลาง ประมาณ แปดถึงสิบ ดอกนะครับ แต่มันยังไม่เสร็จเนาะ มันต้องเหลือทำโครงหลังคาเดี๋ยวรอขึ้นหลังคาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมค่อยจะเอากลางขึ้นนะครับ อันนี้ก็มาวางข้างบนสองใบ แล้วก็วางมอนิเตอร์อีกด้านล่างอีกหนึ่งใบเป็นสามใบเนาะ นะครับ ตู้เบสเป็นตู้แฝดครับผมเป็น ที อาร์ ดี นะครับผมนะ ที อาร์ ดี เสียงก็จะออกนุ่มๆนะ เสียงนุ่มๆนะ เสียงนุ่มลึกนะครับ ผมก็ชอบอยู่เสียงมันนุ่มนะ หน้ารถก็ถือว่าได้การอยู่นะ แต่เสียงกลางมันน้อยครับ เบสมันเยอะแล้วมันฟังฟังยากนะครับ ก็ลงไฟนะครับ ไฟก็หกต้นนะครับ งานก็จะประมาณนี้ครับ หลอดไฟก็ เป็นหลอดตุ้มครับผม เป็นหลอดตุ้มก็ห้าสิบวัตต์ก็ ใส่ไปประมาณสิบสองหลอดได้นะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณนี้นะครับ เพราะว่า งานก็ งานยากนะครับนี่ครับ pre cross ก็ใช้ตัวเล็กๆนะครับผมไมค์ก็ ใช้สองที่เห็น switching สิบสองโวลต์ตัวนี้นะครับผมนะ เพราะแอมตัวล่างมันเป็นแอมสิบสองโวลต์นะครับ ตอนแรกก็ใช้ตัวล่างแหละครับผมนะ แต่พอดีมันพัดลมมันแรงมากนะครับ ผมก็เลยต้องเอาแอมไฟฟ้านะครับ ธรรมดามาเปลี่ยนนะครับผมนะ ในการเล่นในการเปิดนะครับ ผมก็ประมาณนี้เนาะ รถเราก็ กำลัง รอทำให้มันเสร็จนะครับ ในส่วนของเสียงกลางก็จะเบามากนะครับในงานนี้ แต่พูดไม่พูดอะไรเสียงดีอยู่ครับผม ไม่มีเสียงตึกตึกตักตักนะครับ ก็คือเวลาพูดไม่เบียดไม่ออกกระพือนะครับ เบียดไม่กระพือนะ อ่านะครับ เพราะว่าผมไม่ชอบเวลาพูดไม่เบียดมันกระพือตึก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 อย่างเงี้ยไม่มีนะครับ เครื่องผมไม่มีนะครับ นี่นะครับ ก็ลงไฟประมาณนี้ หน้างานก็ประมาณนี้ครับผมนะ อ่านะครับ ก็ อ่า หนึ่งแท่นนะครับ ก็เล่นยาวๆนะครับ เล่นยาวๆ เปิดทั้งวันนะครับ ก็ไม่พัง นะครับผมนะ เล่นยาวๆ ดอกผมก็จะ สิบแปด นิ้วก็จะเป็นดอก พี อาร์ เนี่ยรุ่นถูกสุดนะฮะ ราคาอยู่ประมาณ สองพันแปดร้อย นะ แล้วแต่คนซื้อได้ คนซื้อได้ถูกก็ถูก นะครับ ใช้ พี อาร์ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์แหละ แต่วัตต์จริงๆผมว่ามันน่าจะอยู่ประมาณ ห้าหกร้อย วัตต์เนาะ นะครับผมนะ อ่า แต่มันก็บอกว่า หนึ่งพันสองร้อย วัตต์แหละนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ใช้ผสมกับคาเน่นะครับ จะมีคาเน่อินทนนท์โครงหล่ออยู่สองดอกนะครับ ซึ่งดอก พี อาร์ ผมจะใช้อยู่หกดอก แล้วก็ดอกคาเน่อินทนนท์อีกสองดอกนะครับ เป็นแปดดอกนะครับผมนะ ซึ่งการต่อแล้วก็ต่อข้างนึงขับเบสข้างนึงขับกลางแหลมนะครับ รวมกัน ก็ราวๆนี้นะครับผมนะ ก็นำมาฝากเพื่อนสมาชิกนะครับ เผื่อเป็นไอเดียนะครับในการออกงานนะครับผมนะ มิกเซอร์ผมไม่ได้เอามาครับผมนะ มันยังไม่ได้ลงตัวอะไรมากมายนะครับผมนะ เพราะว่า เหลือทำขึ้นโครงขึ้นอะไรเสร็จเนี่ยนะครับ เราก็ค่อยจะเอา power ขึ้นรถต่อให้มันเต็มระบบ นะครับผมนะ ในการใช้งานนะครับ ส่วนเบสดังแรงไหมในงานนี้ก็ถือว่าดังแรงนะครับผมนะ ดังแรงอยู่เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ เบสนุ่มๆลึกๆนะครับ จุกๆนะครับ แต่ถ้าถามว่าแข็งไหม มันไม่แข็งนะ มันออกนุ่มๆนะครับ ออกนุ่มๆ คล้ายๆ บี วี นะครับ แต่มันจะไม่สั่นเท่า บี วี นะครับ บี วี สังกะสีมันจะสั่นนะ แต่ตัวนี้สังกะสีมันจะไม่สั่นแรง แต่ว่ามันจะออกด้านหน้าแบบ คือแบบเสียงมันมากระทบคนเลยอ่ะนะครับผมนะ นะ นะ มันจะเป็นแบบนั้นเลยนะครับ แต่สังกะสีก็คือสั่นอยู่ แต่มันจะสั่นน้อยกว่า บี วี แต่ว่าเรื่องของเสียงที่ออกมาปะทะคนหน้าตู้นี่ก็คือเป็นลูกเป็นลูกมาเลยนะครับ เสียงนุ่มๆมาเลยนะครับ ก็แล้วแต่เราปรับความถี่ แต่ว่าถ้าปรับแข็งๆเนี่ย ก็ไม่ได้นะ เพราะมัน มันเป็นแบบตู้ กึ่งเปิดนะครับผมนะ ไม่ได้ปิด ไม่ได้เป็นตู้สูญญากาศนะครับผมนะ อ่า ก็ทำให้ดอกมัน ไม่ค่อยร้อนด้วยนะครับ เสียงก็ดีนะครับผมนะ คนก็อ่ะทำไมใช้ขยายตัวเดียวนะครับ ผมก็นี่แหละนะครับ เปิดทั้งวันนะครับ ก็นะครับ power amp ของ เอ็น พี เค นะครับผมนะ ก็ใช้งานยาวๆไปเลย สินกลางมอนิเตอร์ก็วางด้านล่างนะครับผมนะ ตอนเย็นมีรถแห่นะครับ ไฟหลักก็วางประมาณนี้ครับผมนะ อ่า ไม่ได้อะไรมากมายนะครับ หน้างานเจ้าภาพนะครับ ก็เหล่าๆนี้นะมาฝากเพื่อนสมาชิกครับ เผื่อใครมีแรงบันดาลใจนะครับ ในการนะครับที่จะเล่นเครื่องเสียงนะครับ ก็ต้องศึกษาดูดีๆนะครับ ในส่วนของตู้เบสผมก็เชื่อมติดกับเหล็กไปเลยนะครับผมนะ ที่รัดนี่ก็คือรัดตู้เสียงกลางนะครับ ไม่ให้มันร่วงเพราะว่ามันยังทำไม่เสร็จนั่นเองนะครับผมนะ ก็เลยนำมาฝากเพื่อนสมาชิกนะครับ ได้รับชมรับฟังกัน ในส่วนของสินค้ามือสองนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเข้ามาเดี๋ยวผมรีวิวให้นะครับ ช่วงนี้ก็เพิ่งเสร็จภารกิจงานเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นโครงหลังคาต่อครับผม